วันเกิดของโซอิจิ เรื่องราวอันน่าพิศวงนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงโกลเด้นวีคในวันที่ 3 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของมิจินะจังญาติห่างๆของทางโซอิจิ ในขณะที่โคอิจิ พี่ชายคนโตของโซอิจิ ซายุริ พี่สาวคนกลางของโซอิจิ ยูสึเกะ พี่ชายของมิจินะ และมิจินะเจ้าของวันเกิดกำลังนั่งเฉลิมฉลองกับการเป่าเค้กอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงคำพูดของโซอิจิดังมาจากฝ้าเพดาน เอาเข้าไป สนุกกันใหญ่ ก่อนที่โซอิจิจะพ่นตะปูลงมาปักที่เค้กของมิจินะ ทำให้โคอิจิรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะต่อว่าโซอิจิไป ทันใดนั้นซายุริก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า วันนี้ก็เป็นวันเกิดของโซอิจิเหมือนกัน ทำให้โคอิจิเองก็นึกขึ้นมาได้เช่นกัน เพราะว่าโซอิจิก็ชอบพูดอยู่เป็นประจำว่า ฉันเกิดวันที่ 6 เดือน 6 6 นาฬิกา 6 นาที 6.66 วินาที ทำให้มิจินะเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเหมือนกัน ที่ต้องมาเกิดวันเดียวกันกับคู่จองเวรอย่างโซอิจิ โคอิจิจึงชวนโซอิจิลงมาฉลองด้วยกัน แต่ก็ถูกปฏิเสธ แถมโซอิจิยังบอกอีกว่า <laughs> ฉลองวันเกิดน่ะเหรอ รอให้มิจินะตายก่อนละกัน แล้วฉันจะไปฉลองวันตาย พอทุกคนได้ยินเช่นนั้น จึงทำเป็นเมินโซอิจิ แล้วกลับมาเฉลิมฉลองต่อ โซอิจิรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมาก จึงหายเข้าไปในฝ้าเพดาน ก่อนที่จะทำการทุบฝ้าเพดาน เพื่อให้ผงฝุ่นนั้นตกลงไปใส่เค้กของมิจินะ ทำให้ทุกคนนั้นต้องย้ายสถานที่ฉลอง ในขณะที่โคอิจิกำลังเดินถือเค้กไปยังห้องอื่นอยู่นั้น ก็ดันมีขาปริศนายื่นมาสกัดเท้าของเขา ทำให้โคอิจิสะดุดล้มหน้าขมำเค้กพร้อมกับเสียงหัวเราะดังก๊ากจากโซอิจิ ก็เพราะวันนี้คือแผนที่โซอิจิได้เตรียมเอาไว้แล้ว แต่ทว่าโคอิจิเขาได้เอาแขนของเขานั้นกันไว้ได้ทันพอดี ทำให้โซอิจิเสียหน้าเป็นครั้งที่สอง ทั้งสี่คนได้ย้ายมากินเค้กในห้องห้องหนึ่ง ก่อนที่มิจินะจังจะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมโซอิจิถึงมีนิสัยเช่นนั้น ทั้งที่ทุกคนในบ้านก็มีนิสัยดีกันหมดทุกคน โคอิจิจึงพูดขึ้นมาว่า โซอิจิคงจะมีนิสัยที่เหมือนกับย่าของเขา ก่อนที่เขาจะเดินไปหยิบรูปเก่าๆ เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วมาให้มิจินะดู ซึ่งรูปนั้นมันก็เป็นรูปของโซอิจิและก็ย่าของเขา โคอิจิจึงเริ่มเล่าเรื่องอันน่าพิศวงเกี่ยวกับย่าของเขา เรื่องราวทั้งหมดนั้นก็มีอยู่ว่า เดิมทีแล้วคุณย่าของเขานั้นไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป เขามีนิสัยที่ชอบพยากรณ์ไปทั่ว เหล่าเพื่อนบ้านจึงพากันหวาดกลัวและตั้งฉายาให้แกว่าย่าหมอพยากรณ์ และในตอนที่โคอิจิมีอายุได้3 ขวบ คุณแม่มิซาโกะก็เริ่มตั้งท้องน้องคนที่3 คุณย่าจึงพยากรณ์เอาไว้ว่า คุณแม่มิซาโกะจะต้องแท้งลูกจากการตกบันไดตอนตั้งท้องได้4 เดือน แต่ถึงเวลาจะผ่านไป4 เดือนหรือ7 เดือน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้คุณย่าจึงพยากรณ์ขึ้นมาอีกว่า คุณแม่มิซาโกะจะคลอดออกมาเป็นลูกแฝด และจะให้คลอดออกมาในวันที่ 6 เดือน 6 6 โมงเช้า ซึ่งนั่นก็จะเป็นลูกของปีศาจ แต่ทว่าคุณแม่มิซาโกะได้คลอดลูกคนที่3ออกมาในวันที่ 3 เดือน 6 ตอน 6 โมงเช้าเพียงคนเดียว ถึงอย่างนั้นคุณย่าก็ยังยืนยันอีกว่านี่คือลูกแฝด แถมยังตั้งชื่อให้แฝดคนแรกอีกว่าโซอิจิ และคนที่สองชื่อโซจิ คุณย่าได้เตรียมเตียงสำหรับทารกไว้2หลัง ทั้งนี้คุณย่าก็ยังทำทุกอย่างเหมือนกับว่าได้หลานแฝดจริงๆ เวลาผ่านไปโซอิจิก็ยิ่งมีหน้าตาเหมือนกับย่าเข้าไปทุกที และในตอนที่โซอิจิมีอายุได้3 ขวบ ก็กลายเป็นเด็กนิสัยเสีย เพราะถูกคุณย่าโอมากจนเกินไป จนในวันเกิดครบรอบ4 ปีของโซอิจิ คุณย่าก็หายสาบสูญไป ซึ่งนั่นก็เป็นช่วงที่ย่ามีความจำหลงๆลืมๆแล้ว คุณย่าจึงเริ่มเดินเลือนลอยออกไป แล้วไม่กลับมาอีกเลย คำพูดสุดท้ายที่ย่าทิ้งไว้ก็คือ เดี๋ยวฉันจะออกไปเดินเล่นกับโซจิ ทางบ้านออกตามหากันจ้าละหวั่น แต่ก็ไม่พบแม้แต่เงา มีพยานคนหนึ่งให้การว่าเห็นคนแก่เดินจูงมือเด็กอยู่ในเมือง แต่ในเมื่อไม่น่าจะมีเด็กได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะผิดคนแน่ๆ เรื่องราวทั้งหมดนั้นก็มีความเป็นมาอย่างนี้ เวลาผ่านไป ในขณะที่มิจินะกำลังเดินไปหยิบผ้านวมในตู้ของห้องข้างๆ เมื่อมิจินะไปเปิดตู้แรกก็พบกับโซอิจิ ก่อนที่โซอิจิจะพูดขึ้นมาว่า จะเปิดประตูก็หัดเคาะซะบ้างสิ ที่บ้านไม่ได้สั่งสอนมาหรือไง มิจินะจึงตอบไปว่านี่มันใช่ประตูที่ไหนกันเล่า ก่อนที่จะถามต่อไปว่า ในตู้นี้มีผ้านวมบ้างหรือเปล่า โซอิจิจึงชี้นิ้วไปยังตู้ตรงข้าม พร้อมกับบอกว่าอยู่ในตู้ฝั่งนู้น มิจินะจึงเดินไปเปิดตู้ฝั่งตรงข้ามตามที่โซอิจิบอก แต่ทว่ามิจินะก็ต้องชะงักอึ้งไปเมื่อเธอเห็นคุณย่านั่งอยู่ในตู้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่เธอเป็นใครกันเวลาเปิดตู้ก็หัดเคาะซะบ้างสิ มิจินะเธอตกใจเป็นอย่างมากจึงวิ่งไปบอกกับคนในบ้านแต่ทว่าก็ไม่มีใครพบคุณย่าแต่อย่างใดในขณะที่มิจินะกำลังนั่งปรับทุกข์อยู่กับโคอิจิ โซอิจิก็โผล่มาจากใต้ถุนบ้านพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าคุณย่าที่มิจินะเห็นน่ะไม่ใช่ภาพลวงตา 100% ทุกๆคืนในวันเกิดของฉันคุณย่าและโซจิจะกลับมายังบ้านหลังนี้และพวกเราก็จะจัดงานฉลองกันแค่3คน ระวังตัวไว้ให้ดีล่ะคุณย่าและโซจิก็เกลียดเธอเหมือนกับฉันพวกเขาจะทำอะไรกับเธอบ้างฉันก็ไม่รู้ด้วยนะ และแล้วในคืนนั้นมิจินะก็รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับแถมยังได้ยินเสียงหัวเราะของโซอิจิ จึงเดินออกมานอกห้อง มิจินะเธอได้ยินเสียงของคุณย่าพูดถามกับโซจิว่าห้องของมิจินะอยู่ที่ไหนกันเดี๋ยวย่าจะไปจัดการเอง มิจินะจึงรีบเดินไปปลุกยูสุเกะพี่ชายของเธอแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามปลุกเท่าไหร่พี่ชายของเธอก็ไม่ยอมตื่น ก่อนที่ร่างของโซจิและคุณย่าจะกระโดดเข้ามาบีบคอของเธอ ตัดภาพมาที่โซอิจิกำลังเดินกลับไปที่ห้องก่อนที่จะพบกับเค้กวันเกิดที่มิจินะเป็นคนเอามาให้ ไม่นานร่างของโซจิและคุณย่าก็จางหายไป ก่อนที่จะมีเสียงรับประทานเค้กอย่างอร็ดอร่อยออกมาจากห้องของโซอิจิ พร้อมกับคำพูดที่ว่าเค้กอะไรรสชาติเหยชะมัด และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงานจากอาจารย์อิโต้จุนจิจากคลังสยองเล่มที่3ตอนวันเกิดของโซอิจิหากคุณผู้ชมมีความสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้แต่ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะมีไว้ในครอบครองอยู่แล้ว